ข้า พรานหาญแห่งเมืองลับแล นี่ กองไฟ พวกไอ้แฝด คิดทรยศของข้าให้ได้ ข้าขอทำพิธี เจอไหม มันมาแล้ว หาหน้าข้า เจ้า เจอพวกไอ้หมอก ไอ้สิง มาแถว มันเดินกลับไปทางโน้น เจ้าทำอะไรข้า ไม่ต้องกลัว สวัสดีคนดูทุกคน พรานหาญแห่งเมืองลับแล ข้าไม่รู้ ว่าไอ้เจ้านี่มันคืออะไร ไอ้แฝดมันให้ข้าพกมาด้วย มันสอนข้าให้ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ของมัน วันนี้ ข้าพรานหาญจะพาพวกเอ็งที่ดูเจ้านี่อยู่ มาที่ป่าเขตชายแดนที่นี่ เข้ามาหานักรบโบราณ หรือทหารนักรบโบราณ ที่เป็นวิญญาณเร่ร่อนที่นี่ ข้าจะมาขอความร่วมมือกับพวกมัน มันจะมาถามว่าเจอพวกไอ้หมอกไอ้สิงหรือเปล่า ข้าเชื่อว่าพวกมันต้องมาเส้นทางนี้ หรือไม่ มันก็ต้องเข้ามาทำพิธีที่นี่ ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันต้องการมากมาย พวกเอ็งจะไม่เชื่อก็ได้ ข้าไม่บังคับ วันนี้ ข้าพรานหาญจะพาพวกเอ็งไปดูผีนักรบโบราณ ที่ไอ้แฝดมันเคยเข้ามาที่นี่แล้ว ข้าจะพาพวกเอ็งเข้าไปดูพร้อมกับข้า และขอความร่วมมือจากพวกมัน ให้ช่วยจัดการไอ้สิงห์ไอ้หมอก ตอนนี้มันยังลอยนวลอยู่ ไป เข้าไปหานักรบโบราณกัน ไป วันนี้ ลมแรงผิดปกติ ลมแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้าไม่รู้ ว่ามีบางอย่าง กำลังกลั่นแกล้งข้า หรือเปล่า พวกเอ็งดู ก่อนหน้าที่ข้าจะเข้ามา ลมไม่มีเลย แต่พอข้าเข้ามา ในเขตของ ผีสงคราม ลมมันก็แรง ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพวกมัน ต้องการให้ข้ารู้ ไอ้หมอกไอ้สิง พวกมึงไม่ต้องแอบ มึงหนีกูไม่พ้น ลากหัวพวกมึง ตอนนี้ ใกล้จะถึง จุดที่พวกไอ้แฝดเคยเข้ามาแล้ว ข้าเชื่อไว้หลายๆคน คงจะได้เห็น ที่มันได้ทำลงไป อากาศที่นี่ มันจะเย็นกว่าปกติ ข้าถึง จุด ที่เป็น พื้นที่ของ นักรบโบราณ ข้า พรานหาญแห่งเมืองลับแล ถ้าพวกเจ้าอยู่ที่จุดนี้ โปรดแสดงตัวออกมา ข้ามาดี ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไร จะมาทำร้ายพวกเจ้า และข้าจะมาขอความร่วมมือจากพวกเจ้า นี่ กองไฟ พวกไอ้แฝดเคยมานั่งพักที่นี่ ตอนนี้ ข้ารู้สึกเหมือน วิญญาณพี่นักรบ มันอยู่รอบๆข้า มันแค่ไม่แสดงตัวตนออกมา เดี๋ยวข้าจะขอ จุดไฟเพื่อเพิ่มความอบอุ่น ข้าจะทำพิธี ขอความร่วมมือ จากพวกมัน ข้า ทำการจุดไฟ เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย ข้า ไม่รู้นะ ว่าพวกเอ็ง แอบข้าอยู่หรือเปล่า พวกเอ็งไม่ต้องกลัว ข้ามาดี ไม่ได้มีเจตนา จะมาทำอะไรไม่ดีกับพวกเจ้า ข้า จะต้องเด็ดหัว ไอ้หมอก ที่ทรยศของข้าให้ได้ มันทำทุกอย่าง เพื่อจะเอาตะกรุด ของผู้ทรงศีล คนที่ข้านับถือที่สุด แต่มันไม่ง่าย ข้าจะไม่ยอม ให้มัน ทำแบบนั้น เด็ดขาด ข้า ขอทำพิธี สื่อสาร กับวิญญาณผีนักรบที่นี่ เพื่อขอความร่วมมือ จากพวกมัน ช่วยข้า จัดการไอ้หมอกไอ้สิง อีกแรง ออกมา เอ็งไม่ต้องกลัวข้า ข้าไม่ได้มาทำอะไรพวกเอ็ง ข้ามาดี ข้ามาขอความร่วมมือ ข้ารู้ พวกเจ้ายังกลัวข้าอยู่ ออกมา ไม่ต้องกลัว พวกมัน เป็นผีนักรบ ที่เฝ้าสมบัติ ของพวกมัน พวกมันไม่ยอมให้ใครเอาไป ถ้าใครเอาไป ต้องแลกด้วยชีวิต ไอ้แฝดมันรู้ดี มันเคยขึ้นมาที่นี่แล้ว ข้า ขอเดินสำรวจดูรอบๆ เอ็งไม่ต้องกลัว ออกมา ข้า จะเป็นคนปกป้องพวกเจ้า จากพวกไอ้หมอกไอ้สิง ออกมา เจ้าไม่ต้องกลัว คน พวกเองรอดูได้เลย ข้า สื่อสาร ไปกับดวงวิญญาณ พี่นักรบ ตอนนี้ พวกมัน กำลังจะออกมา ให้พวกเองได้เห็น ออกมา เจ้าไม่ต้องกลัว ข้า จะขอความร่วมมือ จากพวกเจ้า พวกเองรอดู วิญญาณพี่นักรบ กำลังจะออกมา ให้พวกเองได้เห็น เองเจอไหม มันมาแล้ว มาหน้าข้า โอ้ มันโผล่ออกมาแล้ว
มาทำอะไรที่นี่
ข้า เรื่องจะมาขอความร่วมมือกับเจ้า
อะไรกัน
เจ้า เจอพวกไอ้หมอก ไอ้สิง มาแถวนี้ไหม
เจอ มันจะเอาพวกข้า ไปเป็นทาสพวกมัน แต่พวกข้าไม่ยอมไปกับมัน
ข้าว่าแล้ว
มันก็เลยจะทำร้ายพวกข้า
ว่ามันต้องทำแบบนี้ พวกเอง
มันอยากให้พวกข้า ขัดขวางเจ้า ไม่ให้ไปยุ่งกับมัน
อย่ากลัวมัน อย่าไปทำตามมันบอก พวกเองอย่าเป็นทาสมันเด็ดขาด
ข้าไม่ยอมเป็นทาสใครเด็ดขาด
ไม่อย่างนั้น เอง จะไปเกิดไม่ได้ เชื่อข้า ร่วมมือกับข้า จัดการมัน
ข้ายังรับปากท่านไม่ได้ เพราะพวกข้า อยากดูกันแบบของพวกข้า
นี่
ข้าแค่ให้พวกเจ้าชี้ทางให้ข้าเป็นเบาะแสให้ข้าไว้ใจพวกมัน มันเดินกลับไปทางโน้น ขอบใจ อย่าหลงกลมัน เข้าใจไหม ข้ารู้เรื่องนี้ เดี๋ยวข้าไปทำบุญให้พวกเจ้า ให้พวกเอ็งจงปล่อยวางสมบัติต่างๆ ไปเกิดได้แล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวข้า ไม่กลัวพวกเจ้า ตามมาดี มา เจ้าทำอะไรข้า ไม่ต้องกลัว จงอย่าเป็นทาสของมัน เชื่อข้า พวกเจ้าจะไม่เสียใจทีหลัง ใจเจ้ามา ไป